ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Saiyfon Thongpaserd Channel ตอนนี้สายฝนก็อยู่ที่เมืองหินเหิบแขวงเวียงจันทน์เนาะทุกคน ซึ่งว่าสายฝนมางานผูกแขนขึ้นเฮือนนำเนาะ ซึ่งวันนี้สายฝนก็มากันหลายๆคนเนาะ มานำทีมงานไอ้เต่าบาร์เบอร์ ไอ้ทอม แล้วก็ปาบู แล้วก็หลายๆคนเนาะทุกคน เดี๋ยวสายฝนจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเนาะว่าจะมีแม่นไผแน่ที่
สมดังดวงใจ ไฟฝันฮักนางแน่นอน สาวบัวคำสาวผู้ใสสำเนือขาวผ่อง ไม่มอนอยู่บ้านพันไซไม่ตีบ้านนาทงจอ หน้าทองสาวงามแก้มบองยังสุขสมปองทุกคนบ่นา คิดฮอดแก้วตา ภาพข่าวมาบ่แผ่นทะเล อยากขอมานั่งแงสาวสีแพงเนื้อทองน้องว่า
เซินเดอท่ยวซำเหนือดินแดนหัวพัน ลือเด่นตะการ ธรรมศาสตร์ผู้พาแสนงาม น้ำมาใสเย็นลอยอาบเล่นน้ำสวนน้ำสามผู้สาวก็งาม น้ำเจอดีมีคุณธรรม เที่ยวเมืองซำสมหน่วยแก้วหลักเมือง นับมือหงเฮือง เมืองซำแดนมีรักกรรม แดนประวัติศาสตร์ เมืองวีรชน คนเมืองซำเคยสร้างวีรกรรม ชนะศัตรูผู้มาฮกหาน ลาบซำเหนือแสบลายเหลือทักถิ่นมากแคนหัวพันเป็นแดนเขตที่มันจนเป็นตำนานข้าวไก่น้อยหอยเปอร์เซ็นต์อาหารพื้นบ้านแซ่บจนกับลืมกลับบ้านข้าวเหนียวจ้ำแจ่วปลาเบ้าซำเหนือเซินเดอเที่ยวซำเหนือแดนวีรกรรม ประชาชนเมืองซำยินดีต้อนรับทุกเมื่อฮีตของประเพ ณีสิ่งดีๆยังมีหลายเหลือ ไปเที่ยวสำเนืออย่าลืมไปแอวสาวมองกะปองลาย อาเซินบันดาลเกี้ยวเกี่ยวกันเด้อ อาเกี้ยวแล้วก็ยิ้มใส่กันพร้อม ลาบสำเนื้อแสบลายเหลือทางกินมากแค่ หัวพันเป็นแดน ที่หันจนเป็นตำนาน ข้าวไก่น้อยหอยเปอร์เซ็นต์อาหารพื้นบ้านแซ่บจนกับเรื่องกับบ้านข้าวเหนียวจ้ำแจ่วปลาบ้านสำเนื้อ เสินเด้อ เที่ยวสำเนื้อแดนวีรกรรม ประชาชนเมืองสำยินดีต้อนรับทุกเมื่อ ฮีตของประเพณีสิ่งดีๆยังมีหลายเหลือไปเที่ยวสำเนื้ออย่าลืมไปแอวสาวมอง กะปองลาย
เอากี่ร้อยเอา ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
จากบนสังทองเลียบแคมทองงามงามหนักหนา สาวบ้านอาสัมพนางามเนนาบ้านดอนแก้วกอ ฐานะสั่งหินปักต้นน้ำลินสงามแน่นอน จากใจแล้วแกดาปอ บันโซ อับน้อยควันใจ ลากับผู้โอเควันเค
<laughs>
จังใดเด้สาวสาวอย่าลืมอายบัดทางไกล บ้านไม่บ้านตังไม่ทุ่มสาวนำน้องอยู่จังใด มันตัวห้วยล่าขวัญใจ รักเดียวสามไม่หวังมา คนดี เฝ้าคน สุข อายมาโคจร อีกลำจานาคาม เพียงลาดเนื้อทองน้องจงสุขี ให้ ให้ได้ บักแก่คนใจ สิวคนนี้สาววันนา ให้ฟังชื่อเสียงดังวีระสดสีทอง แพงหางบัวสองบัวส่งหอยมา มาเมียงนาลา อีกวันลาเจ้า เกินมา
เอากิ้วกิ้วกันเด้อ อภิเษกทางเน็ตไอดอลเราทุกท่านนะความเด้อ ตัวแฟนมาจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าพาไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจ ว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้ตอนนุ่มเมียเพลอ อายเฝ้ากลับบ้านซะเด้อเดี๋ยวคนทั้งบ้านเป็นห่วง ระวังรูลูก สักที หรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่พวกเขา โอ้น้องสวรรค์ยามใดสิได้เป็นของเฮา แอบมักพวกเขานอนร้องไห้ทุกวัน พวกเขานั้นมันเล่าใจเอานี่พวกเขานั้นมันเล่าใจเอานี่เกิดมาน้อละในสาไปหาลีอยู่ใส ไอ้ได้ใจละมาพบมาเจอ แล้วพวกเขาละคอยเจอกับน้อง ผิดมองละผิดคิดตั้งเธอต้องลงได้อายละขอได้แค่ มอง เกิดมาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรมผิดศีลธรรม แต่จะทำให้ได้ ก็รักไปแล้วไม่ว่าให้เป็นผัวใคร อยากบอกในใจ ว่าน้องหักอ้ายอีหลี สองเฮานั่นก็ฮู้กันเนาะพี่สองเฮานี่ก็ฮู้กันเนาะพี่อ้ายก็มีเมียเจ้าสอนบ่
ก็มีผัวนอนอยู่สองแต่เฮานั้นฮักกัน โอเคนอนละเฮาคู่กันเด้อโอเคนอนละเฮาคู่กันเด้อบัดยามผัวเพอให้มาโวบัดยามผัวเพอให้มาโว กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ พักกินแล้วไม่เห็นมา โทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่ารอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานมันจะเจอกลับมาเอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ประเทศเรือแฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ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 แล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณมันนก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 เจ็บกันสามนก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 รีบมารับก่อนไม่ไปเคลียร์กัน เล่นกินไปเก็บอัตราไปผสมโซดาเก็บกระป๋องสุรานะขอพับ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 เวลาขอพับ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 